วันนี้เราก็ได้มาที่ Paramount อีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> หัวอยู่มาเยอะ มาทำอะไรอะ ครั้งที่แล้วมาถ่าย เอ็น ซี ไอ เอส รอบนี้มาทำ catering จ้า <laughs> รอบนี้กูมาเสิร์ฟอาหารอีดอก เฮ้ย สตูดิโอยิ่งใหญ่กว่าจะเดินไปถึงที่จัดงานอ้อมจนกูแบบ มาล่วงหน้าเกือบชั่วโมงจะหมดเวลาแล้วเนี่ย กว่าจะถึงอุ้ยเขาบอกว่าให้ไปที่กำแพงสีฟ้านั้น เอาล่ะ เราเจอกันงานอะไรก็ไม่รู้มึง กูมาแบบงงๆไอ้เหี้ยเฮ้ย ซี บี เอส something bye มึงทำงงทำงานใครควายให้มาถ่ายวิดีโอกัน มีกฎห้ามถ่ายมึง กูมาอยู่ที่นิวยอร์ก street ในพาราเมา ซี บี เอส เขาจัดงานไว้ แล้วก็เป็นแบบมึง พวกกูก็มาตั้ง station ทำสิ่งต่างๆ นี่คือด้านหลัง ด้านหลังของพวกเวทีแบบ เวลาที่มึงแบบว่าผ่านคลับผ่านบาร์อะไร แล้วแบบเนี้ยมึงเห็นไหม facade เหมือนแบบถนนนิวยอร์กเอ้ยเก๋ๆปะแล้วกูมาเสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> slider เขาบอกว่าเนี่ย เออ อย่ามาแบบ อย่ามาทงอย่ามาถ่ายอะไร มีมึงประตูประตูเข้ามาเขาเลิกงานกันแล้ว คนอื่นก็ถ่ายรูปเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยค่ะ เอ้ย เหมือนอยู่นิวยอร์กปะ เนียนสัสๆ เขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายรูป ไม่ให้ถ่ายวิดีโอ ก็รอจนงานเลิกก็ถ่ายก็ได้ดอก ไม่รีบ No idea อ๋อ นี่ไง นี่ ซี บี เอส เหมือนนิวยอร์กไหมไอ้ดอก อยู่ แอล เอ นะคะ พาราเมา วันนี้ก็ขนย้ายขนถ่าย slider เบอร์เกอร์ mac and cheese มีพิซซ่า มีอาหารต่างๆ แบ่งเป็นธีม ตามแต่ละเรื่องของฉัน The Neighborhood เก๋ป่ะเดี๋ยวเป็นเหมือนแบบงานที่เขาแบบว่า เออ โปรโมท โปรโมท boosting boosting การถ่ายทอดละครใน ซี บี เอส อะไรเงี้ยมั้งก็มีแบบนักแสดงต่างๆ มาแบบว่า พูดให้ฟังว่า เออ อยู่ใน production แปดปีอะไรยังไงอะไรเงี้ยประมาณนี้เป็นต้น ตอนนี้เรากำลังเดินออกจากสตูดิโอกันอยู่ ฉันก็แบบ <laughs> ต้องเดินไปที่รถไฟค่ะ ต้องเดินไปที่รถไฟ นี่คือกูเดินตามเขาแบบไม่คิดที่อะไรเลยเนี่ยเฮ้ย นี่มันโค้ชดองกิโคเต้ส้มหรือเปล่า สวยๆอ่ะ ไม่ได้นะคะเอานี่กูก็เดินตามเขาไปแบบไม่รู้เรื่องราวอุ้ยฉากน่ารักมากอีโจ Are you guys walking to the parking lot? Oh, I was trying to get to the exit and I'm like not sure where it is.
Yeah, yeah, we that's what we are.
I'm excited. <laughs> Look at stage nine. นี่คือประเด็นคือไม่ได้อะไรเหี้ยหลงทาง หลงทางข้างในค่ะ ประเด็นคือกูหาทางออกนะคะ ไม่มีทางเข้ารถทางออกรถอะไรต่างๆมากมายนะคะ หืมเก๋ๆtwelve Street เมื่อกี้ที่ที่อยู่นะคะ เขาเรียกว่า New York Street นะจ๊ะ เออ เขาก็จะแบบว่าแบ่งเป็นโซนๆ เอ้ย นี่ไง นี่แหละ นี่คือโซนที่ตอนมาถ่าย เอ็น ซี ไอ เอส ต้องมาล้วง <laughs> ต้องมาล้วงโควิดตรงนี้จำได้เลย เอ้ย นี่ไงแล้วก็ไอ้ถนนนี้แหละ ที่นั่งรถกอล์ฟผ่าน <laughs> น้ำลายก็ฉอกเลยเฮีย <laughs> Star Wagon Studio นั่งฟังคนอื่นคุยเรื่องแบบทำงาน acting ถนนสิบเอ็ดจ้ะ <laughs> แล้วกูก็เหมือนแบบ อยากทำมั่งอีดอก <laughs> แต่ว่าเสิร์ฟเบอร์เกอร์ก็สนุกดีเนาะเนี่ย <laughs> เก่งมาก เสิร์ฟเบอร์เกอร์เก่งมาก <laughs> อุ๊ย It's a sign ร้องดังไม่ได้นะคะ เพราะว่า <laughs> มีคนอื่นเดินอยู่ด้วยเดี๋ยวเขาด่า อุ๊ย อุ๊ย นี่คือฉันพูดไปตั้งนานเสียงไม่เข้าหรือเปล่า ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วนี่พูดไปนานมากเสียงไม่เข้าเลยหรือเปล่าอีดอกไหนย้อนกลับไปดูสิกำลังจะบอก It's a sign เพราะว่าฉัน อายุสิบหกสิบแปดพูดไม่รู้เรื่องละนี่มันคือย่านเปลี่ยว ย่านเปลี่ยวในหนังหรือเปล่า เฟรเซอร์ <gasps> เหมือนมันเล่นเหี้ยอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ <laughs> เหมือนมันเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ทุกคนเขากลับไปจากที่ทำงานกันหมดแล้ว กูก็เล่นใหญ่เลย <laughs> ก็โชคดีไงสวยๆ ไม่มีใครเขาแคร์หรือเปล่าว่าแบบทำอะไร โอ๊ย ใช่อันนี้ปะวะ Paramount on location นะครับ เป็นบ้าเป็นประสาท อีดอกเพื่อนเดินขึ้นมาแล้ว กู มัวแต่ลันลา พอเลิกสวัสดี เอาละค่ะ วันนี้วันที่สองมาทำงานอีกหนึ่งวัน ทำงานอะไร ทำงาน catering งานของ ซี บี เอส ที่ Paramount ตอนแรกก็คิดว่าแบบ เอ๊ะ แต่งหน้าสวยๆดีไหมนะ <laughs> มี อุ๊ย ดอก มีคนมาเป็นแบบ ดารงดารา จะได้แบบอ่ะสวยๆ แต่นึกในใจก็คือแบบ เมื่อวานคือมาตอนเย็น ก็มารอรอรอ เริ่มแบบทำงาน มาหกโมง เริ่มทำงานแบบ จริงๆอ่ะ แบบสองทุ่มอะไรเงี้ย แล้วฉันคือแบบวันเนี้ยนัดมาบ่ายสอง คืออะไรคะ คือมาโหลดของลงจากรถกระบะไง รถทรัคอะไรเงี้ย แบบรถคันใหญ่ๆอ่ะ เออ ต้องมาโหลดของลง กูก็โอ๊ยตาย ฉันจะต้องมา หน้าเมือก <laughs> หน้าเมือกขนของ เพราะพยายามจะสวยตอนสองทุ่มเนี่ยนะ ไม่ไหวละมั้ง <laughs> ฉันก็เลยแบบว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก เราก็ทำงานของเราไป ฉันรู้สึกผิด ฉันแบบเดิน ไม่สนใจใคร พูดภาษาไทย <laughs> คนเดินผ่านไปผ่านมาก็แบบอะไรวะ เออ แล้วแบบแกมันเลิศตอนที่แบบ พอทุกอย่างเลิกแล้วอะไรเงี้ย ก็แบบว่า เดินออกมาก็เห็นนู้นเห็นนี่ <laughs> สนุกดี เห็นสตูดิโอต่างๆ เพราะว่าตอนทำงานเขาก็เหมือนแบบ เออ เฮีย ก็ต้องมีมารยาท เหมือนแบบมาทำงาน มันจะมาถ่ายวิดีโออะไรนึกออกไหมเออ แล้วก็แบบบางทีเวลาเป็นงาน catering ถ้าเป็นงานแบบ private event หรือ หรือว่าแบบใดๆอ่ะมึง แขกเขาก็แบบมาทำงานนึกออกปะเหมือนแบบ ไม่ใช่ดิ เราอะมาทำงาน <laughs> แต่เขาอะมาสังสรรค์อะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้อยากจะมาแบบ อุ้ยเจอแบบปาปารัสซี่ waiter ขอถ่ายรูปตลอดเวลาอะไรเงี้ย เออ ก็แบบ เก๋ๆ Stage สิบสี่ consider big show แบบเออเขาคงไม่อะไรหรอกมึงมึง เดี๋ยวงานงานมันก็เปิดไปแล้ว มีคนถ่ายมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ประเด็นก็คือ ตอนที่ทำงานเขาก็แบบเออไม่ให้ถ่ายอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไม่เอากล้องออกมาถ่ายนะนู่นนี้อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ นี่นะคะ เราอยู่ที่ New York Street ก็แบบเก๋ๆมีคนทำนู่นทำนี่ เออ มึงกูยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยมึงเก๋มากเลยอะช็อปเชิปแล้วแบบ คือฉันก็เดินทำเป็นเนียนไปว่าคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ เขาจะได้ไม่คิดว่าแบบกูอัดอยู่ <laughs> เหี้ยไหมในกรณีในกรณีที่แบบ ที่แบบว่า เออ เขาจะด่าอะไรเงี้ย <laughs> เนียนเนียนไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย คุยโทรศัพท์ ทาดา มึงแล้วงานสวยมากเป็นแบบ รู้สึกเหมือนแบบเดินอยู่ใน facade ของแบบ นิวยอร์กตลอดเวลาเก๋ปะโคตรเก๋เลยกูแบบเฮีย นี่ค่ะ เก๋ไหมคะ กูว่าเก๋อยู่นะ เนี่ยเราเข้าไปในบ้านเบิร์นพวกนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นบ้านเปล่าๆนะคะ เป็นบ้านแบบที่เราฉายให้ดูเมื่อวานนี้ นี่ไงแกที่ฉันทำงาน เมื่อวานนี้ เป็นบูธที่ชื่อว่า The Neighborhood แล้วก็แบบว่าเสิร์ฟ slider slider คืออะไรคะ <laughs> ครั้งแรกกูก็แบบเสิร์ฟ slider slider คือ ไม่ใช่เมื่อวานนะ แต่หมายถึงว่าครั้งแรกที่ฉันแบบว่าเจอ slider อะไรเงี้ย slider มันคือเหมือนแบบ ไอ้เบอร์เกอร์มินิเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์จิ๋วอะไรเงี้ยเออก็เป็นเนื้อชิ้นกลมๆนะคะ เฮ้ยแกรูปนี้สวยวิวนี้สวยไหมสวย พอละพอละ เดี๋ยวโดนด่า ไปละมึง เออเออ เห็นไหมเนียนไหมเออเหมือนคุยโทรศัพท์เนียนสัดสัดไอ้เหี้ยเรียน acting มาไม่ได้เรียนเปล่าๆปี้ๆนะเว้ยเพราะว่ามีคนมองกูกลัวโดนด่าแล้วจะเหมือนแบบมาถ่ายอะไรคะ ให้รู้ไม่ได้ให้รู้ไม่ได้ ความเหี้ยนั่นคือ เอาล่ะถึงที่ทำงานแล้ว โอ้ยนี่ไง โชว์ต่างๆของเขา background สวยทีเดียวดูสิ ดีจังเลยเพื่อน พอละเดี๋ยวเกิดปัญหาเราจะสวย นี่คือห้องน้ำ <laughs> สำรวจห้องน้ำทุกที่ห้องน้ำนี้เขาโอเคเลยนะ ฉันแบบชอบ โอ้ยนี่ก็เป็นด้านหลัง เขาก็เอาเพิงมากั้นเห็นไหมดูแบบ สวยงามเป็นแบบ hedge อันนี้ก็เป็นครัวเครือ เก๋ๆเตรียมสถานที่ จะมีใครมาด่าฉันหรือไม่ไม่มีหรอก ใครจะมาดูคลิปกู เราก็แอบลักแอบถ่ายกันแบบนี้สวยๆยังไม่มีใครมาเลยกูมาถึงคนแรกกูมาถึงเร็วมากกูมาถึงเร็วเกินไป บ่ายสองนี่เพิ่งบ่ายโมงสี่สิบเองมั้งถึงแล้ว เพราะอะไรคะเพราะกลัวว่าจะมาสาย โอ้ยสวย กูนี่ไม่กล้า ไม่กล้าจะแบบ ลานลาเลยมึงเดี๋ยวโดนไล่ออก เออ แล้วก็ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการทำงานในหน้าที่ของเรา <laughs> อันนี้เป็นหน้าที่เสริมที่เราแบบว่าสารแหน่ทำเองเองมึงดูสิ ทุกอย่างเป็นสิ่งสร้าง เออ โอ๊ยโอ๊ย นี่แล้วเวลามาโอ๊ยโอ๊ย <laughs> แล้วเวลาเข้ามาเว้ยมันก็จะแบบมี gate มี entrance ทุกอย่าง ก็ต้องแบบ ก็ต้องแบบว่ามีโชว์บัตรแล้วก็ต้องแบบปริ้นชื่อเราอะไรเงี้ยเออนี่คือแผนที่ของพาราเมา เอ้ยใหญ่โต โอราเกิน ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเดี๋ยวฉันจะชี้ให้ดู เขาบอกว่า ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับด้านกัน นี่ เมื่อกี้นี้เราก็มาตรงนี้ เสร็จปุ๊บ นี่ Melrose Gate แล้วเราก็เดินเข้าประตูมา ตุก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 ผ่านตรงนี้มา เริ่มกดถ่ายวิดีโอประมาณแถวนี้แหละ อ่ะ แล้วก็ฟึบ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 อันนี้คือที่เป็นฉากฟ้าใช่ไหม มันเป็นฉากมันคือไอ้นี่เว้ย มันคือฉาก แบบฉากท้องฟ้าอะไรเงี้ย เออ เป็นฉากสีฟ้าใหญ่ๆ เออ เก๋ๆแล้วก็ตรงนี้เลยที่ทำงานกันอยู่เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เขาเรียกว่าตรงเนี้ย New York Street นะคะ มีมีตรงนี้ มีโซโห มีบรุกลิน อ่า มี Greenwich Village นะคะ Washington Square Financial District โอ้เก๋ๆว่ะ Upper East Side Lower East Side นี่ไง แล้วถ้าไปมุมนี้ก็คือเป็นชิคาโก โอ้ย นี่มันแบ่งเป็นย่านๆ เก๋เวอร์เอาใหม่เราต้องหมุนแผนที่ใหม่ ตามที่ที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ อ่ะ เมื่อกี้นี้เข้ามาจากทางนี้ใช่ไหมที่มีฉากสีฟ้าเดินเข้ามาเจออุโมงค์ เสร็จปุ๊บ ก็มีไอ้ก้อนนี้ตั้งอยู่ ก้อนเดียว ก้อนที่เราทำงาน ก็คือก้อนนี้ อ่ะ นี่ อ่าก้อนนี้ อันตึกที่เราอยู่คืออะไร Greenwich Village เอ๊ะ ไม่ดิ ใช่ปะวะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ Greenwich Village คืออันนี้ อันนี้ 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 สีที่เหมือนไอศครีมโคนเนี่ย แล้วก็อันนี้คือ Upper East Side อ่ะ ด้านนี้ทั้งหมดคือ Upper East Side ตรงนั้นมันจะมีรถแท็กซี่จอดอยู่ <coughs> อุ๊ย งั้นเราต้องไปข้างหลังเว้ย มันถึงจะเป็น Lower East Side เป็น Avenue A เดินนี้เป็นชิคาโก ตรงนี้เป็นโซโห โอ้ย อยากเดินถ่ายให้ดูแต่ว่าเกรงใจว่ะ คนเขาแบบ มันก็มาเริ่มงานแล้วนิดนึงเหมือนกันนะ แล้วใบนี้ต้องเก็บไว้นะเว้ย ตอนออกต้องแบบเอาให้เขาอะไรเงี้ย หรือถ้าไม่ไม่มีก็สุดท้ายก็ใช้ชื่ออะไรเงี้ยมั้งอืม แต่ว่า ถ้ามีก็เอาคืนเขาก็จบก็เดินออกเลย เฮ้ย แต่ไหนๆก็มาถึงเร็วแล้ว ไปเดินเล่นหน่อยเดี๋ยวมึง เฮ้ย แผนที่กูละ แล้วอีโซนนี้มันคืออะไร อีโซนนี้ ฉันดูแผนที่กัน บรุกลิน นี่บรุกลินเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ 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 นี่คือ วอชิงตันสแควร์ เออ ตรงนี้สมควรจะเป็นวอชิงตันสแควร์ ที่นิวยอร์ก ฉันกำลังแบบ เห็นใครผ่านมานี่กูผวาตลอดเลยนะ ว่าแบบ เดี๋ยวเขาจะเหมือนแบบ ถ่ายอะไร ห้ามถ่าย โดนไล่ออกจากงาน <laughs> ไม่ได้ ไปต่อ low-key นะเล่า low-key เออ อุ้ยมีที่นั่งที่เป็นแบบโซฟา นี่คือโซนที่ เข้ามาทำงานเมื่อวาน โอ้ยวันนี้ไม่มีของข้างในเลย เนี่ยมึง ข้างในแม่งเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม อุ๊ย เดินขึ้นไปได้ด้วย Do not unplug อุ๊ย ช่องช่องอะไรเต็มไปหมดเลย แก หุยมีขึ้นไปสูงมากเลยอะ นี่ มองไปจากตรงนี้ เก๋ๆไหมไอ้เหี้ยบันไดเพียบ <gasps> มึง มันเป็นมุมที่ให้เราถ่ายออกไปจากหน้าต่างได้เยอะๆ มึงเก๋มาก เนี่ย เห็นทั่วเลยนี่ระเบียง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กล้าเปิดกลัวโดนโดน มีใครอยู่เปล่า ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวซวย นี่ แล้วด้านนี้พอเขาติดป้ายใช่ไหม ก็เป็นแบบนี้เฮ้ย นี่ข้างนอก ยอดต่งยอดตึกอะไร มีไฟ เห็นปะ ไอ้เหี้ยขึ้นไปได้หลายชั้นมาก จะมีเวลาไหนที่กูจะได้มาเที่ยวสำรวจอะไรแบบนี้ให้เหี้ยมีคนมา ลบก่อน โซนนี้มองไปถ่ายอะไรได้วะฝั่งนี้มองไม่เห็นหรือว่าให้แสงเข้าไงให้แสงมันเข้ามุมนี้ถ่ายไปไม่เห็นที่อะไรแต่กูว่าให้แสงมันเข้าแน่นอน แล้วอันนี้ มันเป็นชั้นแบบ ระเบียงแล้วมีชั้นครึ่ง แต่ถ้าจะไปชั้นสามก็ขึ้นบันไดไปอีก ไอ้เหี้ยมีสี่ชั้นขึ้นอีก <gasps> นี่ไงนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว มีคนอยู่ เดี๋ยว ลบก่อน
เดี๋ยวเขาเห็นกู
รีบขึ้นชั้นสี่แล้วรีบลงมาก่อนที่จะมีใครเห็นเรา รีบขึ้นชั้นสี่มาดูก่อนที่จะมีใครมาเห็นเรา นี่มันหน้าต่างแบบมองไปข้างบน เหมือนฉันอยู่นิวยอร์กหรือเปล่า เหมือนหรือเปล่าเหมือนหรือเปล่า เฮียคนนี้แหละเดี๋ยวเห็นกูหลบก่อน แต่หน้าต่างแบบนี้ ด้านนี้ไม่ได้ให้ด้านหลังไม่ได้ให้ใช้อีเหี้ยมีให้ขึ้นไปอีก ไปไหนวะ ไอ้สัตว์ ไหนๆก็มาถึงนี่ละ กูกลัวเขาเห็นจังเลยอะ ไปเร็ว เฮ้ย อ๋อมันมีระเบียง หุย ท้องฟ้าปลอมบนหน้าต่างระเบียง ในบ้านมีท้องฟ้าให้มองออกมา อีดอก ข้างบนมีอะไรแล้วขึ้นไปเป็นระเบียง พอแล้วกูกลัว รีบหนีเร็ว มีคนเดินมาเดี๋ยวเขาเห็นกู หลบเร็วหลบเร็ว หลบเร็ว ไอ้สัตว์ เฮ้ย เขาเห็นแล้ว ว่ากูมาเดินเล่น หลบหลบหลบ หลบหลบ หลบเอาหน้าก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาจะสังเกตกูไหม เขาสังเกตไหมว่ามีสองกล้อง เร็ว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  ไอ้ชัดแม่ชัดแม่ เฮ้ย เหี้ย ไอ้ฝั่งหลังแม่งเป็นกระจกหมดเลยไง กูก็เลยแบบ เดี๋ยวเขามองเห็นเข้ามาแล้วเหมือนแบบมึงมาเดินทำเหี้ยอะไร พอไรสัตว์หมดเวลาเลิก เฮ้ย นัดกูบ่ายสอง อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ไม่มีใครเลย อะไรเนี่ย กูไม่ได้โชว์ผิด กูไม่ได้ show up ผิดที่นะ ฉันเช็คแล้วที่เดิม นัดฉันบ่ายสอง อีเวนต์ตอนเย็นเหมือนเดิม นัดกูมาทำไมวะบ่ายสอง เออ ตอนแรกนึกว่าแบบมาขนของอะไรเงี้ย เพราะว่าฉันเห็นอยู่ว่าเมื่อวานมันมีแบบ early ship คนที่นี่เขาเรียกว่า ship ไม่เรียกว่า ship <laughs> เออ เอา เอาด้วย เอาด้วย เรียกไงเรียกตามกัน เอ้ย เชี่ย มองจากตรงนี้ ขึ้นไปเห็นห้องเมื่อกี้นี้ คือแบบ เมื่อกี้ที่เขาเดินอยู่เขาจะเห็นเราหรือเปล่า เขาไม่มองขึ้นมาหรอกมึง แล้วมันก็มองไม่ค่อยเห็น เออ <laughs> กลัวสร้างปัญหาเดี๋ยวตกงานไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เออ เหมือนในหนังในเมืองเนี่ย ไฟดวงใหญ่ๆ <laughs> เอ้ย เบื่อแล้วเว้ย เบื่อแล้วเว้ย อยากทำงานแล้วเว้ย ฮ่า พอ ฟังเพลงดีกว่า ช่วงนี้แบบรู้สึกตื่นเต้นมาก เป็นความติงตอง เคยไหมเวลามีคนมาถามว่าแบบชอบฟังเพลงแบบไหนอะไรเงี้ย ฉันก็ฟังไปเรื่อยแก ฉันไม่เคยแบบว่ามีช่วงที่แบบ explore กับ music ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันกำลัง explore ป่านนี้แหละเพิ่งจะมา explore แต่ว่าเออสนุกดี ก็เรียนรู้รู้จักศิลปินใหม่ๆวันละคนอะไรเงี้ย อืม สนุกดีนะคนนั้นชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ค่อยได้แต่ว่า เออ มีดีๆหลายคนเลยอะ ตอนนี้ฟัง Jacob Collier Stevie Wonder อยู่ <laughs> เนียนไหมดูมั่ว เดี๋ยวต่อไปไปเปิดได้ เอ็ม ไฟว์ แล้ว โอเค ไปดีกว่า งงเหี้ย ไม่กล้าเดินไปนู่นมานี่ด้วย ถึงเวลานั้นแล้วไงบ่ายสอง แต่มันกริบมากแบบไม่มีใครเลย เฮ้ย นั่นไง มีคนเดินมาหนึ่งคนเป็นไปได้ว่าเขาช้ากัน โอเค ไปละ กูเนียนทำตัวเป็นคนมือไม่มีมือถือค่ะ ไม่เคยใช้เลยค่ะ <laughs> แล้วยังไงคะ เมื่อวานทำโซนนี้ neighborhood เขาก็ให้ทำจัดโซนเดิม ก็คือเราต้องมา set up ก่อน มา set up บูธอะไรเงี้ย อืม เก๋ๆ รู้หน้าที่นะคะ อ่ะ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างยังมาไม่ถึง ก็เซตเท่าที่เซตได้ไปก่อน โอเคไป เริ่ม Hi everybody, this is Crafty.
What it do, what it do? Y'all already know who it is. It's your girl Crafty. Tap in. We in the neighborhood today. You know what I'm talking about? Eating all them vegan burgers and shit.
<laughs> Did they like, did you, did you like bust the liquor and then drink them? <laughs> No, I think I'm not in the rhythm. <laughs> I met a Thai person. And we're not supposed to take videos. Look at my friend, beautiful Erica. <laughs> กลับบ้านเลิก โอ้ย ซี บี เอส ดีมาก เดี๋ยวมึงก่อนกลับขอถ่ายนี้ก่อน โยกมากแต่มาไม่ได้ N C I S เฮ้ย พอเลิก <laughs> Thank you so much, Yvonne. Oh, for sure. Thank you. Wait, they're here? Are you guys here? Where are you? Oh, hey, wanna check out Chicago? <laughs> This. This part is supposed to be Chicago. Awesome. เลิกงานกลับบ้าน สวัสดี <laughs> มึงวันนี้เจอดาราเยอะมาก ดาราสวยมาก ฉันแบบ มึงผู้ชายที่เล่น This is Us เขามา คือแบบ โอ้รถรถเฮ้ยผู้หญิงคนนี้สวยมาก ฉันแบบ นึกชื่อเขาไม่ออก โอ้ยเลิศเลิศอีดอก นี่ขนาดว่าบูธกูแบบอยู่ไกลมากทำให้ดาราโผล่มาไม่เยอะ เพื่อนฉันเป็นพวกแบบเก็บโต๊ะเก็บจานอะไรเงี้ย บอกว่าดาราเยอะมาก เพราะว่าดาราที่เล่นช่องอะต้องมาอะไรเงี้ย โอเคเพราะเขาโปรโมทละครไง บูธแต่ละอันที่แบบแจกอาหารมันก็คือบูธแบบ บูธตามชื่อละครกูอยู่ The Neighborhood เป็นของ ซี บี เอส โอเค พอเดินกับเพื่อนแล้วมึง ลำลา <laughs> มั่ว Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ